พ่อใหญ่สาส่งมอบอีซูซุคันนี้เนาะครับเนาะไอ้แม่บ้านช่างจอยเป็นผู้ออกเออออกผู้เดียวซ้ำบ่ได้ใส่ผู้ค้ำออกรถศูนย์บาทอีหลีบ่ช่างจอย
ครับ ออกรถศูนย์บาทอีหลีครับ
ออกรถศูนย์บาทอีหลีครับผมพี่น้อง ออกรถกระบะแถมงัวตัวหนึ่งตัวละสองหมื่นบาท ช่างจอยเลือกรับเอาเป็นส่วนรถ
แม่นครับ
ครับผมครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกขั้นหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่สาปล่อยสองขั้นครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาขออนุญาตอยู่กับคุณแม่สุดใจเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณแม่อายุหกสิบห้าปีครับผมการยังออกรถได้แม่เฮ็ดอาชีพหยังครับทุกมื้อนี่
ค้าขายค่ะ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าใจประสงค์ส่งกางเกงกระสือนุงขั้นบ่มีแท้ๆใบไม้สินุงแทนใจประสงค์อยากได้น้ำจังค่อนคุแม่นมาหาใจประสงค์ปูป่าจังแตงด่างลงสอน ใจประสงค์อยากได้รถยนต์มือสองให้ตรงมาที่อารยะยนตกิจเด้อครับพี่น้องกราบสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับผมพี่น้องแฟนเพจอารยะยนตกิจเบิร์ดสุผู้คู่คนเบิร์ดคู่หม่องคู่บอนเมื่อนี้กับผมพญายสาขายรถครับผมพี่น้องอยู่กับลูกไส้หลาสั้นนี่ครับผมอยู่ที่อารยะยนตกิจสาขาวารินชำราบเมื่อนี้อยู่กับพญายสาครับผมสิส่งมอบรถครับผมเมื่อนี้สองคันครับผมพี่น้องจักหน่อยพญายสาสิพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าเนาะครับเนาะว่าเป็นความจริงคือพญายสาเว้าบอออกรถศูนย์บาทครับผมพี่น้องออกรถแถมงัวมีมองนีมองเดียวเด้อพี่น้องอารยะยนตกิจครับผมไปฟังสัมภาษณ์กันเลยครับผม สวัสดีครับผมช่างจอยครับไอ้คุณศิริการเนาะมื้อนี้อยู่กับพ่อใหญ่สาขายรถครับผมพี่น้องพ่อใหญ่สาส่งมอบอีซูซุคันนี้เนาะครับเนาะไอ้แม่บ้านช่างจอยเป็นผู้ออก
ครับผม ครับ
เออออกผู้เดียวซ้ำบ่ได้ใส่ผู้ค้ำออกรถศูนย์บาทอีหลีบ่ช่างจอย
ออกรถศูนย์บาทอีหลีครับ
ที่มาที่ไปจังไดจังไดมาฮอดอารยะยนตกิจครับ
ไอ้ผมก็เบิ่งในเพจนะครับ ที่ไปเว้าสู่ผู้ใดฟังก็บ่มีผู้ใดเชื่อจักคน
ว่าออกรถศูนย์
ว่าออกรถศูนย์บาทเขาว่าบ่เชื่อดอกว่าสิออกได้
นั่น สิง่ายปันนี่เนาะทีมงานอารยะยนตกิจก็ต้องขอขอบคุณช่างจอยครับอันแม่บ้านหลายๆครับผม
ครับผม
ที่มาใส่บริการกับอารยะยนตกิจออกรถศูนย์บาทอีหลีครับผมพี่น้องออกรถกระบะแถมงัวตัวหนึ่งตัวละสองหมื่นบาทช่างจอยเลือกรับเอาเป็นส่วนรถ
แม่นครับ
ครับผมเมื่อนี้กับผมพ่อใหญ่สาขายรถก็ขอบคุณหลายๆครับผมถือว่าเป็นบุญพ่อใหญ่สาเนาะได้รับใส่ได้บริการครับผมอ้าวขอมอบรถให้ครับผม
ครับ ครับ เป็นดวงของผมคือกันครับได้รถฟรี
ได้รถฟรีว่าจันอ้าวขอบคุณครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกขั้นหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่สาปล่อยสองขั้นครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาขออนุญาตอยู่กับคุณแม่สุดใจเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณแม่อายุหกสิบห้าปีครับผมการยังออกรถได้แม่เฮ็ดอาชีพหยังครับทุกมื้อนี่
ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะแม่เป็นยังไงครับความรู้สึกอายุหกสิบห้าออกรถได้นี่
ดีใจค่ะ
ที่มาที่ไปก็ติดต่อมาทางอารยะเนาะ
ค่ะ
ครับผมมื้อนี้ทางทีมงานอารยะยนตกิจก็ขอขอบคุณคุณแม่สุดใจหลายๆครับผม
ค่ะ
สำหรับอารีโวคันนี้เนาะครับพี่น้องคุณแม่สุดใจอายุหกสิบห้าปีเพิ่นก็ยังออกรถได้มื้อนี้พ่อใหญ่สาก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับเด้อครับผมคุณแม่ขอมอบครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สาอยู่กับลูกไส้หลาสั้นนี่ครับพี่น้องปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับวันใดเมียอยู่ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ยหาเมียบ่ทันใดอยู่ลูกไส้หลาพ่อใหญ่สาสวัสดีลูกค้าเนี่ย
สวัสดีครับ พัดแต่เป็นกอขึ้นบ่มีเครือสิเกี่ยวกุมพัดแต่เป็นพุ่มไม้เครือสิเกี่ยวกะบ่มีนางเอ๋ย
คุณหนาบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องลูกไส้หลาพ่อใหญ่สา